เฮ้สวัสดีค่ะ กงมาส่งแล้วกงมาส่งเด็กๆแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วครับกงมาแล้วครับกงเด็กๆ
ครับ 03เนี่ยนะ
กงเด็กๆมาแล้วครับผม
3 นิ้วด้านหลังคา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ครับรางประปา
กงมาแล้วครับกงมาแล้วครับสูงมากเลย โอ้แม่ใหญ่มากเหมือนกัน ใหญ่ใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยซื้อกรงให้น้องนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตา ซื้อกรงให้น้องๆข้างในอย่างสวยเลย เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลย เหมือนบ้านหลังหนึ่ง เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยนะ น่าอยู่ อยู่สุขสบายเลยคราวนี้ ข้างในกว้างขวางข้างในกว้างมากเหมือนบ้านเลย เหมือนบ้านเลย มีมุ้งลวดพร้อม ข้างบนจะเป็น กันร้อนให้ด้วยนะ มีที่กันร้อน มีอีกชั้นหนึ่ง มีอีกชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง มีทั้งหมด3ชั้น มี3ชั้น ใหญ่มาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวแม่จะเอาเด็กๆมาอยู่ <laughs> มาสำรวจกรงใหม่ อยู่ก่อนเจ้าของเขา โชกุนชอบเลยเหรอลูก ฮะ โชกุนชอบเลยคืนนี้นอนตรงนี้นะลูกนะจะได้ไม่ต้องกวนแม่นะ คืนนี้นอนนี่นะลูกนะ จะได้ไม่ต้องกวนแม่นะลูก สำรวจใหญ่เลยสำรวจใหญ่เลย สำรวจใหญ่เลย โชกุนโดดไปชั้นนี้ลูกโดดไปอีกชั้นหนึ่งดิ โชกุนมาอยู่ชั้นนี้มาชั้นนี้นี่ โดดมาชั้นนี้โดดมา โดดมา โดดมาลูกโดดมา ขึ้นไปดิ เอาของเล่นมาไว้ให้ กรงใหม่ครับ กรงใหม่ของเพื่อนใหม่ครับ อึ๊บ กว้างมากเลย กว้างมากเลยสูง1.80 เมตร ยาว 1.30 เมตร กว้าง 1 เมตร.5ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละ <laughs> ชอบไหมลูกปอนชอบไหมลูก มีมุ้งลวดพร้อมเลยมีชั้น น้องๆมาจะได้อยู่สบายกัน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาให้ค่ากรงน้องๆนะคะซื้อกรงให้น้องๆนะ ที่ช่วยกรงน้องๆมาอยู่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลย